สวัสดีครับผม อยู่กับผมธีรชัย รัตนโชตินะครับแจ็คหรือว่าใดนะครับผม มื้อนี้นะครับ ผมมามาลำมาลอยอยู่กับค่ายบังไฟน้อยๆท่อขวยหมดนะครับ เป็นค่ายบังไฟค่ายน้อยๆค่ายหนึ่งอยู่ในหมู่บ้านของผมเนี่ยนะครับ บ้านหนองไห้นะครับ ซื้อค่ายเพิ่นว่าพรหมลิขิตนะครับ ผมตอนนี้กำลัง แต่งหาง แต่งหางอยู่นะครับ ตอนนี้ ที่เขาหางอยู่นะครับ นี่ทีมงานพร้อมเพรียงเลี้ยงหน้ากันนะครับ ผม หางนี่ถือว่างามนะครับ งามแฮงนะครับอ่ะ ผลงานสิเป็นยังไงกับโปรดติดตามนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ บ้านแสงน้อย เอ่อตำบลนาคำใหญ่อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาสิพามาเบิ่ง ลำโตกันนี่นะครับ นี่นะครับลำโตเพิ่น สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ เจ้าสบับจักไปใส่นะครับบ่เห็นอยู่แต่ ลูกน้องนะครับ อ่ะ ฝากไว้ในในเด้อครับ กับทีมงานพรหมลิขิตนะครับผม